จะมาดูการขจัดคราบรถที่ฝังแน่นนานๆนะครับ เรามาดูว่าวันนี้น้ำยาขจัดคราบเราเนี่ย จะใช้ได้ผลขนาดไหน มาดูเลยครับ ดูลักษณะคราบนะครับ คราบนี้คือคราบมันที่ติดมันเป็นคราบติดนานๆนะครับ อันนี้คือคราบที่ติดนานนะครับ มันจะมีลักษณะดำๆนะครับ คือเราขัดเนี่ยปกติมันจะไม่ค่อยออกนะครับ วันนี้เราจะเสนอผลิตภัณฑ์ขจัดคราบรถยนต์นะครับ วิธีการนะครับก็คือไม่ยากนะครับ มีอุปกรณ์มีน้ำยาแล้วก็มีแปรงสีฟันหรือแปรงขนอ่อนก็ได้ก็ได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เราก็ฉีดไว้เลยครับ ฉีดหมักไว้เลย ครับผมฉีดให้ทั่วเลยนะครับ โดนพลาสติกไม่เป็นไรครับ ฉีดไว้เลยครับ อ่าโอเคครับผม อ่าน้ำยานี้จะมีคุณสมบัติก็คล้ายๆผงซักฟอกแหละครับ แต่ว่าตัวนี้จะ ขจัดคราบที่ฝังลึกนานๆได้ดีกว่านะครับ เราหมักทิ้งไว้สัก สามสิบวินาทีหรือว่า หนึ่ง หนึ่งนาทีนะเห็นไหมครับเนี่ยคราบมันจะเนี่ยขนาดนี้มันยังไหลลงมาเป็นคราบสีแดงนะครับเนี่ยยังยังไม่ถูนะครับ อันนี้แค่น้ำยามันกัดนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยเนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหมดูด้านดูด้านล่างก็ได้ ครับเห็นไหมครับเนี่ยคราบ โดนน้ำยาเข้าไปไหลลงเลยครับนี่เห็นไหมสีแดงเนี่ย นี่ยังไม่ถูนะครับอันนี้แค่เราหมักไว้เฉย
อืม
ๆนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยขนาดเรายังไม่ถูนะครับคราบที่มันฝังนานๆเนี่ยมันจะไหลลงแบบนี้เลย นี่คือแต่แต่มันไม่มีผลกับพลาสติกนะครับ
โอ้
เราสามารถขจัดได้
น้ำแดงเลย
เราทีนี้เราก็หมักไว้นิดนึงสักครู่นะครับ ดูว่าสังเกตดูนะครับเนี่ยเห็นไหมเรายังไม่ได้ถู คราบที่มันเป็นคราบใหม่ๆเนี่ยมันจะไหลออกมา
อื ม เออ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อ่าโอเค เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับโอเค สักครู่นะครับ
น้ำดำเลย โอ้โห
อ่ะขั้นตอนต่อไปนี่มานาทีหนึ่งแล้ว เราทำความสะอาดนะครับใช้แปรงถูเลยครับทีนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหม ความแตกต่างจะออกมา ถูให้ทั่วเลยครับไม่เป็นไร ถูตรงพลาสติกก็ได้ เห็นไหมครับเนี่ยคราบสังเกตว่าคราบออกมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ เป็นสีแดงเลย ตรงนี้ครับดูเลย ถูให้ทั่วเลยนะครับ ถูมาให้ทั่วเลย ถูตรงพลาสติกด้วยก็ได้ถ้ามันเปื้อนนะถูตรงนี้พวกนี้ก็สามารถถูได้ทำความสะอาดได้ ถ้าตรงไหนนะครับที่ดูแล้วมันยังมีคราบฝังอยู่ก็ สามารถฉีดตัวนี้ทับแล้วก็ถูได้อีก
โอ้ดำเลยว่ะ
เห็นไหมครับดูดูดู คราบที่เราซัก เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ คงจะไม่เคยซักสักทีนะครับ โอเค เราถูทั่วเลยนะครับ ถูทั่วแล้ว ทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเป็นการเช็ดออกนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ ใช้ผ้าสะอาดนะครับ ผ้าสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผ้าสะอาดแล้วก็เช็ดเลยนะครับ เช็ดออกเลยครับ ดูครับ มาใกล้เลยครับกล้อง โอเค เห็นความแตกต่างไหมครับ นี่นี่
อืมโอ้ใหม่เลยครับ
โอเคครับ เห็นไหม ตรงแผ่นพลาสติกนี้ก็ใหม่นะครับ
โอ้โห
สามารถถูได้ทั่วทั้งคันเลย
โอ้ มันเงาเนาะ
อ่ะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างครับ ซูมไปใกล้เลย เห็นไหมครับ อ่ะ ดูให้ทั่วเลย ดูด้านข้างด้วย ครับ แค่นี้ครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เราน้ำน้ำยาตัวนี้เนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ สามารถโทรสั่งได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สี่ แปด ห้า สี่ นะครับ หรือว่าจะเข้าแวะเข้ามาลองใช้บริการที่ ชัยเจริญออโต้ที่กาฬสินธุ์ก็ได้นะครับ โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เราคิดค่าบริการไม่แพงนะครับ ตัวนี้จะสามารถกำจัดได้พวกคราบที่ฝังแน่นแล้วก็คราบใหม่ ครับ ตามเบาะ เบาะพรมพวกนี้ก็ได้นะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ